อาจารย์เป็นไงนะครับได้มาเห็นพิธีกรรมงานเป็นบวงสรวงทางพี่เขา
ครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้มา
เออ
ร่วมพิธีบวงสรวงเขาเอิ้นว่าปู่ดงภูดินเนาะนะครับดงภูดินนี่ถือว่าเป็น
อา อา ค่ะ อา
อ่า ถ้าเว้าภาษาเชิงวิชาการ symbolic
Symbolic เออ
อ่าสัญลักษณ์เชิง
อา
เชิงวัฒนธรรมชุมชน
ค่ะ
นะครับ
เออ
เป็นสัญลักษณ์เชิงวัฒนธรรมชุมชน
อืม
ที่แสดงออกถึง
อืม
อ่าบ่แม่นแค่เรื่องของป่าชุมชนนะเป็นเรื่องของพลังมวลชนนะครับพลังมวลชน
อา อืม อา
นะครับเบิ่งเบิ่งจากองค์ประกอบของงาน
อือฮึ
เบิ่งจากอะไรอันนี้อันนี้ยังดีนะครับเรื่องการเมืองยังบ่เข้ามาจับต้องปานใดนะครับถือว่าเป็น
<chuckles> เออ
เป็นพื้นที่ที่ร่วมคนร่วมชุมชน
อืม อืม
บ่แม่นแค่ศรีสะเกษเดะครับร้อยเอ็ด
เออ อืม
สุรินทร์ศรีสะเกษอ่าจุดนี้เป็นจุดที่บรรจบระหว่างอ่าลำน้ำเสียวกับลำน้ำมูลมาพ้อกันนะครับก็เลยมีสามจังหวัดนะครับอ่าลุ่มน้ำเสียวฝั่งทางร้อยเอ็ดลุ่มน้ำเสียวฝั่งทางราศีลุ่มน้ำมูลฝั่งทางสุรินทร์ลุ่มน้ำมูลฝั่งทางศรีสะเกษมามาพ้อกันถือว่าเป็นจุดบรรจบครับแล้วก็เป็นเป็นพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์ทางภูมิศาสตร์อยู่สำคัญแล้วก็เห็นเห็นลักษณะของเขาเอิ้นน่ะภูมินิเวศนะครับ
อืม อืม
ภูมินิเวศอ่าภูมิวัฒนธรรมต่างๆนี่แล้วก็เรื่องของอ่าการใช้ประโยชน์ทางน้ำร่วมกันอ่าหนึ่งนั้นหนึ่งในนั้นที่เราได้ยินก็คือเรื่องการสัญจรทางน้ำ
อืม
วัฒนธรรมลุ่มน้ำก็คือเรื่องของเรือเรือส่วง
อืม
นะครับแล้วก็เกิดขนบจารีตประเพณีเกิดศิลปะเกิดวัฒนธรรมหลากหลายขึ้นมาเช่นเสียงสไนจั่งซี้นะครับเสียงสไนเกิดฮีตคองขึ้นมาเรื่องสำคัญก็คือเรื่องการอ่าการนับถือผีที่มีชนชั้นของเขาก็คือเรื่องของอ่าอ่าอ่าอิหยังอะเทียมอุปฮาด
อืม อืม
อ่าราชวงศ์ต่างๆเพิ่นน่ะ
อืม
คล้ายๆกับเป็นเรื่องของกฎอ่ากฎระเบียบการปกครองแบบแบบลาวนะครับแบบลาวนะครับแล้วก็คือสิ่งที่ที่สะท้อนให้เห็นก็คือลุ่มน้ำนี่เป็นลุ่มน้ำที่มีความอ่าอัตลักษณ์ร่วมหรือวัฒนธรรมร่วมรากของของส่วยส่วยลาวแล้วก็เยอแต่บ่มีเขมรบ่มีเขมรนะครับก็ยังมีบ้านส่วยแถวนี้มีบ้านส่วยนะครับบ้านส่วยเก่าบ้านเยอเก่าบ้านลาวเก่าส่วยสุรินทร์ส่วยร้อยเอ็ดก็มานะครับส่วยศรีสะเกษก็ใกล้ๆแถวๆกันเนี่ยเป็นมันแล้วมันก็เกิดการกลืนกลายเขาเอิ้นการเกิดการกลืนกลายทางวัฒนธรรมเกิดการผสมผสานเกิดการเปลี่ยนแปลงถือว่ามื้อนี้ได้เห็นความหลากหลายแล้วก็แน่นอนครับย้ำมาเลยครับว่าถ้าสิเว้าเรื่องวัฒนธรรมต้องเว้าถึงความหลากหลายที่มีเอกลักษณ์และก็แสดงถึงอัตลักษณ์ที่งดงามครับผม
อืม ค่ะ ครับผม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดติดตามบรรยากาศได้ เดี๋ยวเบิ่งในคลิปเดี๋ยวค่อยๆลงนะครับ
ได้
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวพี่หยองกำลังเดินทางออกไปครับ เนี่ยบรรยากาศหลายครับว่านี่ โอ้ เหมือนรถพี่น้องเต็มพู้นพู้นเหมือนกับมาคนมาหลายครับวันนี้ โอเคครับพี่น้อง